สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ จะเดือนกรกฎาคมแล้ว เรามาดูพลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ เรื่องเด่นที่สุดของชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องเด่นที่สุดของชาวราศีกรกฎ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ Happy Birthday ด้วยนะคะ Queen of Swords ค่ะ ชาวราศีกรกฎเรื่องเด่นของคุณนะ ในเดือนกรกฎาคม Seven of Swords ค่ะ Hermit นะคะ เรื่องเด่นที่สุดของคุณในเดือนกรกฎาคม Ace of Swords Six of Swords นะคะ ว้าว ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ สัญชาตญาณของคุณนะคะ คุณต้องใช้สัญชาตญาณของคุณแล้วล่ะ Sixth Sense อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณ คุณต้องเด็ดเดี่ยว คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องตัดสินใจ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องแบบว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกับว่าใช้ความสามารถของตัวคุณเอง ใช้ความเก่ง ใช้ความฉลาดในตัวตนของคุณ เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างแรงบันดาลใจ สร้าง passion อะไรก็ตามแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าหวาดระแวง รู้สึกว่า ไม่โอเคนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวไปเลย ไม่คือไม่ จบคือจบ ทุกอย่างทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณของคุณ ที่สำคัญมากๆในเดือนนี้ แล้วก็ สัญชาตญาณในการตัดสินใจ Sixth Sense ของคุณ ถ้ารับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างหวาดระแวงความกลัวความอะไรก็ตาม ตัดจบเลย หรือว่าออกมาจากตรงนั้นเลยนะคะ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ แล้วก็ โหมดของคุณอาจจะเป็นโหมดการเข้าสู่การเริ่มต้นการตัดสินใจกับอะไรใหม่ๆกับตัวเอง เช่น การที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การที่จะออกไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ เบิร์นเอาท์อะไรบางอย่าง รู้สึกนอย รู้สึกเบื่อ รู้สึกอารมณ์อะไรก็ตาม คือมันเป็นเรื่องของอารมณ์ภายในของตัวคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นคุณจะต้องออกหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ ค้นหาความสุข ของคุณให้เจอ ค้นหาความสงบของคุณให้เจอ เงินที่จะได้มาจากการที่คุณอดทน เก็บออมสร้างนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูเดินหน้าไปต่อ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน รับทรัพย์ รับความโชคดี แต่คุณจะต้องอดใจรอให้ได้ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ในไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ ขอให้คุณมีสติในเดือนนี้ สติที่จะได้ตัดสินใจที่เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง คือคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ เพราะว่า กว่าคุณจะผ่านพ้นอะไรไป กว่าคุณจะฟื้นฟูอะไรขึ้นมา มันเกิดจากที่คุณรู้สึก ตั้งมั่นใน ความจริงของตัวเอง ตั้งมั่นในความเด็ดเดี่ยวของตัวเองนะคะ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนถ้าคุณวิ่งเข้าหาโอกาสนั้นๆ แล้วก็ต้องฮึบตัวเองขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเรื่องของ การเดินมากเกินไป นั่งนานมากเกินไปนะคะ ปวดเมื่อยเกร็งตึงนะคะ บางอย่างกับตัวเองค่ะ แล้วก็ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณวางแผนในสิ่งที่คุณตัดสินใจ เพราะถ้าคุณไม่ลงมือทำ ถ้าคุณไม่ลุย คุณจะไม่รู้ว่ามันใช่ทิศทางของคุณไหม มันใช่สิ่งที่คุณอยากทำ สิ่งที่คุณอยากที่จะเป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นกล้าที่จะทำ กล้าที่ตัดสินใจ กล้าที่จะลงทุนกับตัวเอง กล้าที่จะเรียนรู้กับตัวเอง กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยน ในตัวตนของคุณ จุดเปลี่ยนในการที่จะ ได้ออกไปสู่การต่อยอดในสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความรักก็ตาม ความรักก็จะเจอคนใหม่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของอย่างอื่น เชื่อว่าคุณมีเกณฑ์ที่แบบเข้าใจในตัวเองมากขึ้น แต่ถ้าคุณยังรู้สึกสับสนวุ่นวาย หรือว่ามีอะไรภายในบางอย่างของคุณที่มันแบบ ค้างคา หวั่นไหวลังเล อาจจะต้อง หลอกล่อความคิดของตัวเองนะคะ ให้สู่แบบ ไม่ได้สิ ฉันต้องมีสติ ฉันต้องมีสมาธิ ฉันจะต้องเจอสิ่งที่ดีกว่า ไม่ได้สิ ฉันจะต้องมี ความคิดใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ เพื่อที่จะแบบได้คุยได้รับโปรเจกต์นั้นมา ได้รับงานนั้นมา ฉันจะ present ยังไงให้ได้สิ่งนั้น คือเหมือนว่าต้อง create ต้องสร้างอะไรใหม่ๆ ต้องวางแผน ต้องแบบหลอกล่อความคิดความรู้สึกของตัวคุณเอง เพราะนั้นต้องมี เขาเรียกว่า ข่มอารมณ์ด้วยความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวตนคุณ บอกเลยว่าถ้าผ่านอะไรที่คุณตัดสินใจ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ แล้วก็ผ่านอุปสรรคที่คุณกำลังเจอเนี่ย คุณจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเลยนะคะ นี่คือเรื่องเด่นมากๆของการ ตัดสินใจแล้วก็ การวางแผนแล้วก็การอดใจรอนะคะ กับบางเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องสุขภาพที่ต้องระมัดระวังชาวราศีกรกฎค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ